สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการแม่ปิง รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเส้นเลือดใหญ่ของประเทศอีกเส้นหนึ่ง เป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนทางภาคเหนือ แม่น้ำแม่ปิงถือว่าเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนทางภาคเหนือจนมาถึงภาคกลางวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักแม่น้ำแห่งนี้กันครับ
แม่น้ำปิงมีต้นน้ำมาจากดอยถ้วย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในแม่น้ำสายหลักที่จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำสายอื่น ได้แก่ วัง ยม และน่าน รวมกันกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงคนไทยมายาวนาน แม่น้ำปิงหรือที่คนเมืองเรียกกันว่าแม่ปิง มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนเชียงใหม่มาตั้งแต่ในอดีต ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ปัจจุบันแม่ปิงเริ่มมีความสำคัญกับผู้คนน้อยลง คนหนุ่มสาวละทิ้งวิถีชีวิตแบบคนเมือง มุ่งหน้าเข้าสู่วิถีชีวิตแบบคนกรุง เหลือเพียงพ่อเฒ่าแม่เฒ่า คนรุ่นหลังที่ยังคงอยู่อาศัย และฝากความหลังไว้ในอ้อมกอดของแม่ปิง แม้ว่าการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่เปลี่ยนไป แต่ประชากรส่วนใหญ่ในลุ่มน้ำแม่ปิง ก็ยังคงใช้ประโยชน์จากแม่น้ำสายนี้ในการประกอบอาชีพ ทั้งด้านเกษตรกรรม อาชีพประมง และการเลี้ยงสัตว์ แม่ปิงจึงยังคงเป็นเสมือนเส้นเลือด คอยเลี้ยงผู้คนทั้งสองฟากฝั่ง
ท่านผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่าด้วยเหตุผลเหล่านี้ทำให้แม่น้ำสายนี้หล่อเลี้ยงคนไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคกลางและส่วนอื่นๆ หลังจากนี้ไปยังมีวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่อีกมากมายที่น่าสนใจครับเราจะไปเจาะลึกกันในพื้นที่อื่นในสัปดาห์หน้ากับแม่น้ำปิงแห่งนี้ สวัสดีครับ